สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวบล็อกไฟฟ้าไร้สายกันครับผม บล็อกตัวนี้เราสั่งซื้อมาจาก Shopee ครับผม ตัวนี้ราคาประมาณ 1,700 กว่าบาทครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับว่าข้างในมีอะไรแถมมาบ้างครับ นี่เลย ตอนแรกตัวนี้จะเป็น คู่มือการใช้งานครับผมตัวนี้ โอ้ไม่ได้ภาษาอังกฤษ โอเคไว้ก่อนครับ ตัวนี้จะเป็น ของแถมจะเป็นหัวต่อสำหรับใส่สว่านครับผมตัวนี้ สำหรับจับสว่าน โอ้อะแดปเตอร์แถมมาให้อย่างใหญ่เลยครับผมตัวนี้ แล้วก็ มีแบตมาให้2ก้อนครับตัวนี้ มีแบต2ก้อนแล้วก็ ของแถมมาก็จะเป็นหัวลูกบล็อก เบอร์22ครับผมตัวนี้ ลูกบล็อกเบอร์22แต่ส่วนมากที่ใช้ผมก็จะใช้เบอร์17กับ14ครับผมแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อใหม่ได้ซื้อเพิ่มเอาทีหลังครับผมตอนนี้จะเป็นบล็อก1/2ครับ นี่เลยตัวสว่านครับผมตัวนี้ ขนาดกระทัดรัดกำลังดีครับผมเหมาะมือดีครับผมไม่ใหญ่มาก ขนาดประมาณเท่าฝ่ามือหนึ่งพอดีครับผมตัวนี้ จับพอดีมือครับผม ตัวนี้ torque อยู่ที่380 นิวตันเมตรครับผมความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณ 4,400 รอบต่อนาทีครับผมตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดครับผมเดี๋ยวเรา ลองหมุนดูกันครับ โอ้ใช้งานดีเลยครับผมนี่ ตอนนี้เขาจะเป็นฟังก์ชันเวลาคลายน็อตออกครับผม มันเขาจะ คลายแล้วก็เหมือนว่ามี เป็นตัว timer ครับผมว่าหมุนออกแล้วก็เขาก็จะหยุดครับผมตอนนี้เป็นฟังก์ชันเราสามารถเลือกได้ตามปุ่มนี้ครับ ครับดูไฟเขียวๆนี่ครับผมเดี๋ยวเราลองกด ฟังก์ชันดูอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับผม ตัวนี้ถ้าไฟตรงนี้เรากดให้ไฟดับตรงนี้เวลาเราคลายน็อตตัวนี้เขาก็จะคลายยาวเลยครับทีเดียวเลย นี่ ส่วนตัวนี้ก็เปิดไฟหนึ่งจุดครับผมก็ เขาจะคลายประมาณนี้ครับผมเพื่อป้องกันบางทีเราคลายน็อตออกเราไม่ต้องการให้น็อตหลุดออกมาทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ โอเคส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปรับซ้ายขวา อันนี้หมุนเข้าครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปรับความเร็วได้ครับผม ข้างล่างก็คือจะเป็นความเร็ว ประมาณนี้ครับผม ส่วนถ้าเราปรับอีก ตอนนี้ก็จะเร็วกว่าเดิมครับผม ส่วนไฟ3ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโชว์สถานะแบตเตอรี่ครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มครับผม โอเค ตอนนี้เมื่อเราไม่ใช้เราก็สามารถกดปุ่มปิดได้ครับผม ตรงนี้จะมี หัวสำหรับ ใส่ไขควงได้ครับผม ตัวนี้รูตรงนี้เราสามารถใส่ไขควงได้ครับผม เดี๋ยวมาดูของแถมตัวนี้ก่อนครับว่ามันคืออะไร อ๋อ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ของ หัวใส่ สว่านครับผมตอนนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับผม ตอนนี้ นะครับผม เป็นอะแดปเตอร์เสียบแบบนี้ครับผม โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สายสะพายครับผมของแถม อันนี้ ดอกจำปา โอเค มีแค่นี้ครับผมของแถม เดี๋ยวเราไปใช้งานจริงกันดูครับ โอเค ใช้ได้ทั้ง สองตัว โอเค เดี๋ยวไปทดลองจริงครับผม โอเคครับผมล็อกแน่นเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราลองถอด โช้คซาเล้งดูครับผมว่าจะถอดได้ไหมตอนนี้เบอร์ 7นะครับคลายออกจะเป็นฟังก์ชันหมุน หมุนแล้วก็หยุดครับ ก็จะใช้กรณีนี้ครับผม ก็จะหยุด แล้วในหมุน โอเคครับผมเมื่อกี้เราก็ไปทำการ ทดลองถอดน็อตของจริงดูครับ ก็ตอนนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับผมใช้ได้สบายเลยครับผมตอนนี้ราคาประมาณ 1,700 กว่าบาทครับ ใช้ได้ปกติเลย ตัวนี้ ตรงนี้ของใหม่เราหมุนเรากดสวิตช์ทำงาน แช่ไปนานๆแบบนี้จะไม่มีกลิ่นไหม้ครับผมไม่มีควัน นะครับผมจะไม่มีควันไม่มีกลิ่นไหม้ครับผม ไม่เหมือนตัวก่อนที่เรารีวิว ตัวนั้นเวลาใช้ครั้งแรกปุ๊บ เวลากดแบบนี้ครับผมกดแช่ไปนานๆครั้งแรกจะมีกลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ควันจะขึ้นขโมงขึ้นเต็มเลยครับผมตัวแรกที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับผม ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยครับผมถือว่าตัวนี้ค่อนข้างน่าจะดีกว่าครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งราคาก็ ตัวนี้แพงกว่าประมาณ2เท่าครับผม เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูตัวก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำการรีวิวครับผม สภาพตอนนี้ พังเรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้พังเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ที่เรารีวิวก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัวสวิตช์เขามีปัญหาครับตัวนี้ ก็ตัวนี้ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่รีวิวตั้งแต่ คลิปก่อนๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้ได้หลายเดือนอยู่ครับผมตัวนี้ราคาประมาณไม่ถึงพันครับตัวนี้แต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่ว่าพอใช้เป็นนานๆปุ๊บตัวไฟเขาจะไม่ตัดครับมันก็เลยทำให้แบตหมดเร็ว ก็เลยลองชำแหละดูตัวนี้เฟืองเขาจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ครับผมตัวนี้ แต่ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็พังเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้ตัวใหม่ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผมว่าตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่เนี่ยจะใช้ได้นานกี่เดือนขนาดไหนครับผมว่าใช้ไปแล้วจะมีปัญหาอะไรอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งครับผมแต่ว่าตัวนี้ถือว่าน่าจะดีครับผมตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมตอนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ